ขวาโอเค หน้าโอเคนะครับ แล้วคุณก็ขับไป ครับ เจอทางแยก นะครับถือว่านี่คือทางแยก หยุดรถ เช็คความปลอดภัย ซ้ายโอเค ขวาโอเค หน้าโอเคนะครับ ไฟเลี้ยว เปิด ไม่เปิด ไม่ว่ากัน ไม่เป็นไร ใช้สัญญาณ เลี้ยวเข้าไป ครับ ขับเข้าไปจน งาเนี่ยใกล้ถึงชั้นวางของห่างประมาณสัก 15 เซนให้หยุดรถ ทุกครั้งที่หยุดรถเท้าต้องออกจากแป้นเบรกวางไว้ที่พื้นนะครับ จากงาที่หงายอยู่ปรับให้มันขนานกับพื้น ยกงา ให้พอดีกับช่องพาเลท นะครับ เมื่อตรงแล้วขับเข้าไปก่อนขับเหมือนเดิมเช็คความปลอดภัยขวาโอเคซ้ายโอเคหน้าโอเค และคุณก็ขับเข้าไป คุณดูล้อโหลดด้านหน้าขับเข้าไปจนล้อโหลดเนี่ยมันใกล้ถึงเส้นแดงให้คุณหยุดรถ หยุดรถเท้าซ้ายออกจากแป้นเบรกเหมือนเดิม ยื่นงาออกไป นะครับ ถ้าเกิดคุณจอดได้ระยะเนี่ยเวลาคุณยื่นงาออกไปแล้วเนี่ย หน้างากับหน้าเพลทมันแทบจะถึงกันพอดี แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงเราอนุโลมให้ขยับได้นะครับ คือเวลาสอบเนี่ยไอตัวหน้างากับหน้าเพลทมันต้องแตะถึงกระถางกันนิดหน่อยได้เป็นไร แต่กระถางมากกว่า3เซนขึ้นไปจะมีแต้มหักมันอยู่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยยกขึ้นให้พาเลทลอยพ้นชั้นวางของประมาณสัก10เซน ดึงชุดงากลับเข้ามาก่อน แล้วถอยหลังห้ามหงายนะถอยหลังก่อนถอยหลังเช็คเหมือนเดิมขวาโอเค ซ้ายโอเค หลังโอเคพอคุณเช็คหลังโอเคตัวคุณจะหมุนแล้วมันอยู่ในท่านี้พอดีอันนี้คือท่าตอนขับถอยหลังและคุณก็ขับไป ขับเสร็จแล้วดูพาเลทพ้นชั้นวางของหยุดรถทุกครั้งที่หยุดรถเท้าซ้ายออกจากแป้นเบรกเหมือนเดิม ลดพาเลทลงมาให้สูงจากขารถประมาณ10เซนโดยประมาณกะเอาแล้วหงายงาขึ้นให้ชิดหลังสุด ก่อนถอยหลังเช็คเหมือนเดิมขวาโอเคซ้ายโอเค หลังโอเคบีบแตรสัญญาณทางแยกถอยหลังตั้งลำ ครับ ถอยให้ตั้งลำถอยรถตั้งตรง เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วคุณก็ หยุดรถ เดินหน้า นะครับก่อนเดินหน้าทางแยกเช็คเหมือนเดิมซ้ายโอเคขวาโอเคหน้าโอเค บีบแตรสัญญาณแล้วก็ขับเคลื่อนออกไปนะครับ ขับเพื่อเอาไปวาง อันนี้คือซ้อมนะแต่สอบจริงคือวิ่งยาวนะซ้อมผมให้เอา3แยกก่อนมันจะได้ไม่ยากมาก ห่างจากชั้นวางของประมาณสัก10เซนหยุดรถตอนหยุดรถเท้าซ้ายออกไปได้เหมือนเดิมก่อนยกขึ้นไปวางปรับงาก่อน ปรับงาให้ขนานกับพื้น ยกขึ้นให้สูงจากชั้นวางของประมาณ10เซน เสร็จแล้วเดินหน้า ก่อนเดินหน้าเช็คความปลอดภัยเหมือนเดิมขวาโอเคซ้ายโอเคหน้าโอเคขับเข้าไปนะครับ ขับจนดูล้อโหลดใกล้ถึงชั้นวางของคุณก็หยุดรถ ครับยื่นงาออกไป วางให้ตรงกับพาเลท เสร็จแล้วดูงานนะครับพอคุณลดลงมาแล้ว ลดงาลงมานิดนึงดูให้โซ่ตึงถ้าโซ่ตึงแสดงว่าชุดงา ลอยตัวอยู่คุณดึงชุดงากลับมาได้ดึงชุดงากลับเข้ามา ดึงเข้ามาให้สุด เสร็จแล้วถอยหลังเหมือนเดิมก่อนถอยหลังเช็คความปลอดภัยขวาโอเคซ้ายโอเค หลังโอเคเพื่อถ้ายืนจะได้เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วคุณก็ บีบแตรให้สัญญาณถอยออกมานะครับ ถอยจนปลายงาพ้นพาเลทหยุดรถ ลดงาลงสูงจากพื้นประมาณ 10 ถึง 15 เซนโดยประมาณ หงายงาขึ้นชิดหลังสุดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถอยไปจอดที่เดิมก่อนถอยเช็คเหมือนเดิมขวาโอเคซ้ายโอเค หลังโอเคนะครับ บีบแตรสัญญาณถอยมาไฟเลี้ยวจะเปิดหรือไม่เปิดแล้วแต่คุณคุณอยากเปิดคุณก็เปิดไปผมให้คะแนนจิตวิสัยเพิ่ม 0.5 คะแนน ถอยมานะครับช่องจอดคือช่องนี้ถอยมาให้รถตั้งตรงอยู่กลางช่องนะครับล้อโหลดด้านหน้าพ้นกรวยเล็กน้อยหยุดรถปรับงาให้ระนาบกับพื้นวางงา ติดพื้นนะครับ ปิดระบบ ดึงกุญแจออกวางไว้ตรงนี้ให้ผมเห็นว่าคุณดึงกุญแจออกแล้วแล้วก็ลงจากรถอันนี้คือจบขั้นตอนการซ้อมส่ง